สวัสดีครับผมช่องวัยรุ่นดูใบนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมปาล์มตามเกมนะครับ อ่าผมก็ได้มาเสียบ อ่าต้นตอตะกูนะครับ ก็ เอาข้อตากระท่อมมาติดดูนะครับว่ามัน จะโอเคไหมสรุปว่า ผ่านนะครับใช้ได้ นี่ก็ติดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตให้ชมอีกทีนึงนะครับว่า โตมานี่มันจะมีลักษณะยังไงนะครับว่าจะ โอเคไหมนะครับ นี่ก็ติดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ส่วนอ่า ผมก็ได้ลงดินไว้ต้นเพาะเมล็ดอีกสามสิบต้นนะครับแล้วก็มีตัดเสียบยอดไปสองต้น สามต้นหมากัดนะครับหมาน้อย หมาน้อยมากัดถุงเล่นนะครับก็เลยไม่ติดไป ไม่ติดไปต้นหนึ่งแล้วก็หักเหลือแต่ข้อตาก็ถือว่าใช้ได้อยู่ ต้องมาซ่อมกันนะครับนี่ครับ ใบ ต้นตะกูนะครับ ก็ผมก็มองมองดูก็น่า โอเคนะครับนี่ก็ลองเสียบดูนะครับ ที่เหลือก็มีเยอะอีกเยอะนะครับตอตะกู ก็ ต้องลองเสียบต้องถ้ามันโอเคก็ต้องเสียบ ให้หมดเลยนะครับ นี่ครับ ใบ ดูครับลักษณะพนม ก็คล้ายๆกระท่อมนะครับ ก็ติดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนี่ก็ตอใหญ่น่าจะโตไวพอสมควรนะครับ สวยเลยนะครับ ก็เหมือนฝนจะตกนะครับแต่ก็ ยังต้องรดน้ำนะครับเพราะว่าผมเอาลงไว้ ต่อเพาะเมล็ดคืออ่าต้นเพาะเมล็ด คือมันอยู่ในถุงไม่ได้เปลี่ยนสักทีก็มันขี้เหร่ก็ เอาจับลงดินเลยนะครับ นี่ก็ เกษตรพอเพียงนะครับริมน้ำริมคลองครับ ก็มา มาทำไว้อีก อีกแปลงหนึ่งนะครับของที่ว่าอยู่บ้านพี่นะครับ ครับ ครับ เออเขาเลื่อยเข้ามา นี่ก็ลง ลงไว้ต้นนิดเดียวเลยนะครับเดี๋ยวก็มาเปลี่ยนสายพันธุ์นะ อีกสักสองเดือน สองเดือนก็น่าจะเสียบได้นะครับ นี่ก็ อ่าต้นข้างๆมันเป็นปลวกนะครับผมได้ขุดขึ้นมา มาชำใส่ไว้อย่างนี้ครับขึ้นรากมันน้อยขึ้นมาแต่ แต่รากนะครับนี่ก็เหมือนติดไปสองต้นนี่ก็ตายไปแล้ว ก็ถือว่า โอเคนะครับ ลงไว้เกือบสามสิบต้น ส่วนนี้ก็เป็น หางกั้งครับ ลักษณะสุราษฎร์ชัดเจนเลยนะครับ ผมก็ยังไม่ได้ไม่ได้อัปเดตให้ดูเลยนะ ก็ขุดลึกมากเลยนะครับหนึ่งศอกความกว้าง สี่สิบ เอ้ย สามครึ่งนะครับ นี่ก็เป็นตอกระทุ่ม ตัวนี้ก็โตประมาณนี้แล้วหมามากัดเล่นนะครับ ส่วนนี้ก็ได้เปลี่ยนสายพันธุ์ไว้ ก็จะเป็น ก้านเขียว หางกั้งนี่ไม่ติดนะครับตอนแรกติดแล้ว หมามากัดเล่นยอดหักนะครับ เสียดาย ต้องมาเสียบใหม่ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ลาเพียงเท่านี้นะครับ งั้นก็ผมจะมาอัปเดตตอตะกูให้ชมใหม่นะครับ อ่า สำหรับคลิปนี้ลาเท่านี้นะครับสวัสดีครับ